คลิปนี้จะมารีวิวไม้ปัดฝุ่นขนแกะแท้นะคะเพิ่งสั่งมา เดี๋ยวมาดูกันว่าดีไหม ถ้าดีก็กดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะ Wool Duster นะคะ ตึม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  นุ่มมาก เดี๋ยวไปดูว่าจะปัดฝุ่นได้ดีแค่ไหน เขาบอกว่าต้องปั่นให้ฟูก่อน ไป เดี๋ยวไปนอกรถกัน โอเค เดี๋ยวเรามาปั่นให้ฟูก่อนนะ ฟูเรียบร้อย รถก็จะมีคราบฝุ่นนะคะ แล้วก็มีคราบน้ำด้วย เดี๋ยวลองปัดดูก่อนนะ เฮ้ย มันออกจริงว่ะ เฮ้ย บ้าแล้ว เอ้า มันก็ใช้แค่นี้ไม่ต้องล้างรถเลยดิ เฮ้ย ดี ดีเลย ดีเลยอะแค่ปัดเบาๆ อ้าว สวยพี่สวย ดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นคราบฝุ่น มองเห็นกันไหมเอ่ย ยังแจม บ้าแล้ว สรุปคือใช้ดีเลยอะสำหรับคนที่ไม่อยากล้างรถบ่อยๆ ไปตำจ้า